มาดูอีกหนึ่งส่วนสำคัญนะครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่าประเทศไทยเราเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มที่แล้วนะเพราะฉะนั้นเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุโดยเฉพาะยิ่งผู้ยากไร้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่ากระทรวงพมเนี่ยเขาก็มีจัดโครงการขึ้นมาเป็นโครงการสนับสนุนครอบครัวอุปถัมภ์สำหรับไปช่วยเหลือผู้สูงอายุที่อยู่ในวาระสุดท้ายแล้วก็ครอบครัวมีฐานะยากจนนะครับสำหรับผู้ที่จะสมัครเข้ามาเป็นครอบครัวอุปถัมภ์ที่ช่วยดูแลผู้สูงอายุเนี่ยฮะทางรัฐจะสนับสนุนเงินให้เดือนละ
ค่ะ
สองพัน ถึง สามพัน บาท ซึ่งก็เปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะครับไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ครับ สำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นกระทรวงพม.ได้รับการจัดสรรงบเพื่อสนับสนุนผู้ที่จะมาเป็นครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด ครอบครัว แต่เดี๋ยวปีงบประมาณหน้าเนี่ยนะตั้งแต่ตุลาคมนี้เนี่ยปีแล้วก็ปีต่อๆไปด้วยทางพม.จะขอรับการจัดสรรงบให้เพิ่มมากขึ้นซึ่งเงินสนับสนุนที่ว่า สองพัน ถึง สามพัน บาทเนี่ยก็จะได้รับทุกเดือนนะครับทีนี้สำหรับผู้ที่สนใจเงื่อนไขของคนที่อยากจะยื่นสมัครเป็นครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุจะมีเงื่อนไขอะไรบ้างเราไปฟังจากรัฐมนตรีพม.เลยครับ
สำหรับเงื่อนไขในการที่จะได้รับเงินอุปถัมภ์นั้นนะครับก็จะต้องเป็นการดูแลผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนนะครับหรืออยู่เพียงลำพังถูกทอดทิ้งนะครับและครอบครัวนั้นก็รับเข้ามาดูแลนะครับหรือว่ามีบุตรหรือมีญาติที่ไม่มีรายได้หรือจำเป็นที่จะต้องออกจากงานทำให้สูญเสียรายได้นะครับท่านมีสิทธิ์ที่จะขอเงินสนับสนุนเหล่านี้ครอบครัวละ สองพัน บาทหรือในกรณีที่มีความจำเป็นนะครับก็จะให้ได้ถึง สามพัน บาทต่อครอบครัวนะครับแต่ว่าขออนุญาตเรียนว่าเบื้องต้นเราได้รับงบประมาณเพียงพอสำหรับการดูแล หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด ครอบครัวนะครับจนถึงสิ้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเราจะพยายามให้ได้มากขึ้นแต่เท่าใดนั้นนะครับก็จะขอนำประสานงานกับสำนักงบและจะนำเรียนกับพี่น้องประชาชนนะครับในลำดับต่อไป เงินจำนวน สองพัน ถึง สามพัน บาทนี้จะได้ทุกเดือนนะครับไม่ใช่ได้เป็นครั้งเดียวแล้วจบจะได้ทุกเดือนและส่วนท่านที่ได้รับแล้วนะครับพอข้ามปีงบประมาณท่านจะยังคงได้สิทธินั้นอยู่นะครับและก็จะเพิ่มเติมครอบครัวเข้ามาเรื่อยๆถ้าหากว่าเราได้รับงบประมาณเพิ่ม
ย้ำว่าของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเปิดให้ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์เป็นครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุแล้วนะครับหมดเขตวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ทีนี้คุณสมบัติของผู้ที่ลงทะเบียนเนี่ยอันแรกเลยก็จะต้องมีสัญชาติไทยต่อมาคืออายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์นะทีนี้ถ้าสมมุติว่าอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีแต่ว่ามีความพร้อมมีศักยภาพที่จะดูแลผู้สูงอายุเนี่ยก็สามารถสมัครได้อาจจะได้รับการพิจารณาเป็นกรณีไปอันนี้คือเคส by เคสนะครับที่สำคัญต้องมีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่งแล้วอยู่ในบริเวณเดียวกับตัวผู้สูงอายุท่านนั้นๆด้วย ต้องได้รับความยินยอมจากสมาชิกทุกคนในครอบครัวของตัวคุณเองว่ามีความพร้อมที่จะมาเป็นครอบครัวดูแลผู้สูงอายุจริงๆ แล้วก็ต้องไม่เป็นผู้ต้องหาคดีอาญาหรือว่าอยู่ระหว่างการสอบสวนหรืออยู่ระหว่างการพิจารณาคดีครับ
ซึ่งถ้าอยู่ในพื้นที่กรุงเทพนะคะก็สามารถที่จะยื่นความประสงค์ได้ที่กรมกิจการผู้สูงอายุค่ะหรือว่าที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแคหรืออาจจะเป็นหน่วยงานที่กรมกิจการผู้สูงอายุได้มีการกำหนดเอาไว้ส่วนพื้นที่ต่างจังหวัดค่ะสามารถไปยื่นได้ที่สำนักงานพม.จังหวัดหรือศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆค่ะส่วนเอกสารที่จะต้องเตรียมไปยื่นนะคะก็คือทะเบียนบ้านบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรประจำตัวประเภทหนึ่งประเภทใดที่มีเลขประจำตัวประชาชนนะคะอย่างเช่นใบขับขี่ก็ได้นะคะ
อ่า
แล้วก็รูปถ่ายหน้าตรงถ่ายไว้ไม่เกินหกเดือนหนึ่งรูปย้ำว่าครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุก็จะได้รับเงินสนับสนุนคือ สองพัน บาทต่อผู้สูงอายุหนึ่งคนต่อเดือนค่ะแต่ว่าบางกรณีที่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นก็สามารถเพิ่มเงินได้ถึง สามพัน บาทต่อเดือน
นอกจากนี้เนี่ยนะครับผู้สูงอายุที่ท่านจะไปดูแลเนี่ยต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนแล้วก็เขาไม่ได้มีตัวผู้ดูแลอยู่แล้วอย่างเช่นเป็นผู้ที่ถูกทอดทิ้งอยู่เพียงลำพังนะฮะรวมไปถึงว่าถ้าหากว่าบุตรหรือว่าญาติของผู้สูงอายุเนี่ยไม่สามารถดูแลได้เพราะว่าไม่มีรายได้เพียงพออันนี้ก็สามารถเข้าข่ายเช่นเดียวกันและอย่างที่บอกนะครับว่าสำหรับปีงบประมาณนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะมีงบมาให้สำหรับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด ครอบครัวเท่านั้นแต่ถ้าหากว่าสมมุติคุณผู้ชมสมัครเข้าไปลงลงทะเบียนเข้าไปแล้วปรากฏว่าเขาได้ครบไปแล้วเนี่ยไม่ได้ทิ้งข้อมูลนะฮะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าอยู่ดีๆมีเงินส่วนอื่นเข้ามาเติมตรงนี้สมทบได้หรือว่าเดี๋ยวพอได้เงินจากปีงบประมาณปีหกแปดเนี่ยเขาก็จะได้นำฐานข้อมูลของคนที่สมัครไว้แล้วเนี่ยเอามาดำเนินการต่อได้เลยครับ